ครับผม ผมก็ มาแนะนำลายลำเพลินนะครับที่ต่อจากลายพื้นฐานนะครับจะขึ้นไปลายลำเพลินนะตอนนี้ อันดับแรกต้องตั้งสายทางลำเพลินครับ นะครับ คลิปตั้งเสียงผมเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับผมจะลองไปเบิ่งนะครับวิธีตั้งเสียงทางลายลำเพลินนะครับ สำหรับคนที่ตั้งเสียงไปแล้วก็เทียบเสียงให้เลยครับ นะครับมาเริ่มลูกแรกกันเลยนะครับเป็นลูกพื้นฐาน แต่พัฒนามาเป็นประโยคลำเพลินนะครับ เนี่ยสังเกตได้ลำเพลินนะครับมันจะมียืนอยู่ลูกนี่เป็น ตลอดนะครับ ยืนอยู่เรื่อยมันจะเอาลูกอื่นมาซับกันไปเลยนะครับ แต่ว่ามันจะใส่ลูกนี่เป็นเปื่อนของมันยืนไปตลอดนะครับ ถ้าเป็นลูกพื้นฐานมันก็จะ บัดให้มาเปลี่ยนตัว ไปเป็น มันจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับเปลี่ยนกับทุกลูกนะครับ นะครับ ช้าๆอีกครับ นะครับ ลูกต่อไปครับ ตอนนี้เป็นลูกพื้นฐานนะครับแต่เปลี่ยนมากกับเปลี่ยนแค่ตัวท้ายมันนิดเดียวครับ นะครับเปลี่ยน นะครับ ดีดก่อนนะครับก็กดลงไปนะครับ จะได้เสียงแบบนี้ครับ ดีดควบสองสายเลยนะครับ แต่ว่าให้เน้นสายสอง สายล่างดังประมาณ 30% นะครับ นะครับ สายหนึ่งเวลาดีดก็ต้องให้มันถืกสายเดียวนะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างจากลูกพื้นฐานที่ใส่ขวด ไปนะครับถือบริเคียงข้างไปเลยครับแต่ว่านี่ถ้าขึ้นเป็นประโยคแบบลายลำเพลินจริงๆแล้วมันจะละเอียดขึ้นกว่าเก่านะครับแต่เก็บรายละเอียดให้ได้มากที่สุดแหละครับ นะครับสองลูกแล้วครับลูกแรกก็คือลูกนี้ นะครับลูกที่สอง ลูกที่สามนะครับลูกที่สามเนี่ยมีนิดเดียวนะครับมันใส่เป็นเสื่อมกับลูกเอื้อนนะครับ ลูกที่สามครับ มันจะเสื่อมกับตัวลูกแรกนะครับ นะครับฟังไหมครับ นะครับเป็นลูกเสื่อมมันซื่อๆครับลูกเสื่อม ไล่ไปไล่ที่หนึ่งไปหาไล่ที่สองอะไรครับ นะครับ สามลูกแล้วครับง่ายๆครับ ลองไปฝึกกันเบิ่งครับ ลูกต่อไปครับ เป็นลูกข้างล่างนะครับ เป็นลูกกาเต็นก่อนนะครับ ลงล่างครับ นะครับสามลูกของเซมาคู่กันเลยนะครับ สายสองครับกดดีดสายหนึ่งไปครับ นะครับเอาสายสองขันไว้ครับ อีกครั้งครับซาๆครับ ครับฟังมาจากข้างบนเลยนะครับ นะครับลูกต่อไปครับ ต่อจากลูกมหันนะครับ นะครับ อย่าลืมดีดขึ้นน้ำเลือครับ ผ่อนหนักผ่อนเบาครับดีดขึ้นดีดลงครับหาจังหวะที่มันลงตัวนะครับ นะครับลงไหนครับ นะครับสเต็ปเก่าๆครับ นะครับ นะครับ หิ้งไว้อย่าให้มันขาดนะครับเพราะยังใส่ละเอียดหิ้งแล้ววะหิ้งไว้อย่าให้มันขาดแล้ววะมันจังเสียงบ่ขาดนะครับ นะครับแล้วบอกลูกนี้อีกน้อยหนึ่งครับ นะครับช้าๆครับ นะครับ นะครับเริ่มเวลาฝึกใหม่กับดีช้าๆก่อนนะครับค่อยเฮ็ดเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ เริ่มจากช้าๆก่อนครับ เริ่มเร็วขึ้นครับ ตอนผมฝึกใหม่มันก็ใส่วิธีนี้นะครับเริ่มจากช้าๆก่อน ถ้าไม่ฝึกเร็วเลยมันบอดลูกได้ผิดไว้เฮาโมโหนะครับต้องเริ่มจากช้าๆฝึกแบบช้าๆไปก่อนครับลูกได้ก็สร้าง เก็บรายละเอียดให้ได้ดีที่สุดครับค่อยไปปั้นทีหลังนะครับ ถ้าบ่ได้ลูกได้เฮาก็พยายามแก้ให้มันได้ลูกนั้นครับอย่าข้ามไปนะครับ นะครับ นะครับเวลาตอนจะขึ้นจากลูกข้างล่างนะครับ ต่อบนเลยครับ ช้าๆนะครับ นะครับต่อไปเป็นลูก เดินดงนะครับแต่ว่ามันประยุกต์แหละครับ นะครับเขาจะชินหูกันนะครับสลายพินพองพอต้องใส่นะครับเป็นลูกเดินดงเพิ่นว่า นะครับขั้นสุดเลยครับ ไปนะครับ ตอนนี้ไปมือออกนะครับ มันจะได้เสียงแบบนี้ครับ ช้าๆอีกครั้งครับ สายสอง นะมันมีหลายรูปแบบนะครับแล้วแต่เราสิเล่น คือก็เราฟังมาแบบไหนครับมันเล่นได้หลายลูกนะครับลูกเดียวแตกไปได้เป็น10ลูกครับ นี่หนึ่งแหละครับ สองนะครับ สามนะครับ มีหลายลูกครับที่ผมบ่ได้ไล่มานะครับแต่ไปหาฟังเอานะครับตะกี้ผมก็ อาศัยไปนำพ่อนะครับตะกี้ ไปออกงานนำเพิ่นนะครับก็ฟังจำเอานะครับผมก็สิจำได้แต่ลูกใดที่พ่อใช้แห่ใช้เล่นดู๋ๆนะครับ ก็สิมีลูกแปลกๆอีกที่ผมบ่เคยได้ยินก็มีนะครับ นี่แต่พ่อใช้แห่ตะกี้ก็สิเป็นลูกนี่นะครับส่วนมาก เดี๋ยวบอกลูกนี้ก็ได้ครับเอาเป็น พื้นฐานนะครับผมก็ใส่ดูกันครับลูกนี้ นะครับ อันนี้ช้าๆรอบนึงครับ เอาไหมครับ มันได้หลายแบบนะครับ นะครับ มันนี่ พอมันก่อขึ้นเป็นลายแล้วครับก็จะเป็นเอาเพลงมาใส่ครับมาเสริมนะครับเวลาเราเล่นไปนะครับสมมติผมสิสาธิตให้เบิ่งนะครับ มันจะใส่ห่างมาใส่ พอจบเพลงเราก็ออกลายครับ ออกลายก็คือเข้ามาเข้าลูกนี้เลยครับ เป็นการบังคับในตัวเลยครับ มาฮอดลูกไหลนะครับ ลูกไหลสิลงไป ตัวกอสายนะครับ นะครับ ไอ้นี่ครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ ลายลำเพลินเนี่ยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เบรกไปส่ำนี้ก่อนนะครับ แล้วจะมีคลิปต่อไปเลยนะครับ ถ้ามีคนสนใจหรือสงสัยหม่องไหนนะครับ หรือติดขัดหม่องใดก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเฮ็ดคลิปลงไปเรื่อยๆนะครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับผม